ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผม เพราะหลายคนนั่งนิ่งไม่ติงไหวมากนะครับ แต่ฟังรู้เรื่องใช่ไหมว่าร้องว่าอะไร คือความหมายแต่ละเพลงเนี่ยคืออยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่า วันนี้เป็นวันดีๆนะที่อยากจะบอกว่าเรายังรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับ แม้ว่าจะได้ยินอะไรมาก็ตาม ซึ่งเป็นเรื่องจริงนะครับ เพลงต่อไปเพลงนี้เป็นเพลงที่ไม่ได้ร้องมานานแล้ว แล้วก็ วันนี้มีแฟนคลับต่างจังหวัดไหมฮะขอเสียงคนต่างจังหวัดหน่อยครับเรา เพลงนี้มอบให้กับ ทุกคนครับ โดยเฉพาะ สาวๆวัยแม่ยกทั้งหลาย ย้อนภาพกลับไปเมื่อ 5-6 ปีที่แล้ว นะครับมีเจ้าชายลูกทุ่งคนหนึ่งยืนออกมา ในรอบปีลูกทุ่งนะครับ ใส่ชุด เขาเรียกชุดอะไรฮะ ค้างคาวกินกล้วย ไม่ใช่ เป็นชุดแบบสูทยาวๆนะครับผมแล้วก็ จังหวะที่เริ่มร้องออกมาว่า โอ้ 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 ละเนอ แม่ดอกสายหยุดบานเช้า แม่ ดอกทองกวาวบานเย็น โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า ใหญ่หนีหน้าซ่อนเร้น พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ ใครชอบคนนี้ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับผม รุ่งอรุณเบิกฟ้าเสียงนกกาเจือยแจ้วแววยินมาแต่ไกล พี่ก็เริ่มส่งใจไปให้เจ้าถึงที่ ไม่ว่าอยู่แห่งใด หอมกลิ่น ดอกไม้ช่างยาวยวนใจคล้ายแก้มนวลคนดี ตอนเช้าพี่เฝ้าครวญคอยเนื้อนวลมาแนบหนาว ตอนสายเงียบเหงาโทแม่เงาก็ไม่มีคอยเจ้าถึงตอนค่ำโอ้คนงามป่านนี้ไม่กลับมาเสียทีหัวใจพี่เพรียหา เมื่อราตรีมาเยือนมองเห็นเดือนลอยเด่นเล่นกับดวงดารา แต่ใหญ่เจ้าไม่มาหรือแก้วตาลืมพี่แม่มณีหยาดฟ้า เสียงรีดริ่งมาเจ้ารู้ไหมว่าพี่คิดถึงยาใจ คิดถึงพี่บ้างไหมในหัวใจพี่เหน็บหนาวมองเห็นแต่หมู่ดาวคืนนี้เจ้าไปอยู่ไหนใจของพี่แสนห่วงโอ้พุ่มพวงดวงใจ พี่จะรอสามไว้ขอให้เจ้ารีบมา โอ้ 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 ละเนอ พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ
หลับยัง ชอบอ่ะ ผมแบบ ตั้งใจฟังมากนะผมก็ เป็นเพลงที่ ชอบมากๆแล้วก็ ยังจำวันประกวดได้ดีครับวันนั้นที่ เริ่มร้องประโยคแรกก็แบบ คนก็เงียบเนาะมันก็เป็นสอง มุมว่าคือเงียบเพราะว่า ไม่ชอบหรือเปล่า